โอเค
แล้วนะแล้วนะแล้วนะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
สวัสดีผู้ชมทางบ้านเลยครับ
3 2 1
ไป
200-300 คนแล้ว
รอคนแป๊บนึงนะครับรอคนแป๊บนึงรอคนแป๊บนึง
ระหว่างที่รอเราขอส่งไมค์ไปที่คนที่หน้าตาดีที่สุด
เอา
เ
เอาไงดีอ่ะผมอยู่ตรงนี้ตลอดไปแล้ว
ส่งต่อส่งต่อ
ส่งต่อให้คนที่อะไรดีอ่ะน่ารักที่สุด ใครดีอ่ะ
ต้องเป็นกูแล้วล่ะถ้างั้นน่ะ ระหว่างรอคนเข้าร้องเพลง
แบบหลบลิขสิทธิ์
หลบลิขสิทธิ์ไปก่อน
อ๋อหน้าที่ผมไปแล้วดิ
1,000 คนแล้ว
โอเคถ้างั้นเริ่มกันเลยนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้มีคนดู 1,000 กว่าคนนะคะ เราเรียกลิขสิทธิ์ ไม่เกิน7 คำ
วันนี้เราก็
เดี๋ยวเราจะเริ่มจับฉลากกันนะ
นะครับแล้วก็เราก็จะมีการแลกของขวัญกันในบ้าน
ใช่
เราก็จะแกะนะครับผม
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เหมือนนักเรียนเลย
จะแกะแฉนะครับใครซื้ออะไรมา
ตามกฎของเราก็คือใครจับได้ของใครก็ต้องแกะเลยนะครับเป็น
น้องปิงต้องหยุดกินก่อน
ถ้าเกิดว่าของที่คิดจะได้มี
สวยละ
เราเริ่มที่ใครดี
โอเค
อาวุโส
เริ่มมีคนที่หล่อที่สุดก่อนแล้วกัน
ใครวะ
แม็กกี้
อุ้ย
ตามอายุ แม็กกี้ก่อน
ขอให้ได้ของโบ
เอาละครับผม
ใส่ตะกร้า
ตอนนี้พี่แม็กกี้สุดหล่อของเราจะจับเป็นคนแรกนะครับ
ขออะไรไม่ได้
เบอร์อะไรครับ
ขอไม่ได้ของกลางๆพอ
จีโน่
จี
หายเจอหายเจอ
ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นแปรงสีฟันยาสีฟัน
เฮ้ย
รับของหน่อยค่ะ
เออ
นิ่งนิ่งนิ่ง3 วินิ่ง3 วิด้วยให้ดู
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
1 2 3
เอาแกะเลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
จีโน่จับต่อ
ไปนั่งแกะก็ได้ไปนั่งแกะจบต่อ
เดี๋ยวระวังอันตราย
จีโน่จับนะครับ
ขอให้ได้ของโบ
ลุ้นหมด
สักครู่เรื่องของพี่ก้อง
ของคนจีโน่นะฮะ
ไม่ได้แล้วห้ามนะปีเนี้ย
ทีมงานได้เองนะฮะของคุณอุ้ยฮะ
มาค่ะกล้องค่ะคุณอุ้ยเร็วมาก ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้ของผม
อ้าวจีโน่
สลวนนิดนึงนะคะทีมงานสลวนค่ะ
ไปซื้อด้วยกันหรือเปล่า
ไม่คนดูคนดู
แอบไปด้วยกันเหรอ
พี่อุ้ยอ่ะ
โอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง อุ้ยจับต่ออุ้ยจับต่อ
นะพี่อุ้ยนะครับผม
โน่ไปแกะเลยจะได้ประจานอุ้ยได้
ใครเอ่ยใครเอ่ย
แล้วพี่มันเบี้ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้
ชุดนอนอยากได้ชุดนอนอยู่พอดีหรือปะ
อุ้ยได้ของบอล
ส่งมอบก่อนส่งมอบ
ผมมอบให้พี่หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป แปะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
จับต่อลูก
ขอจับต่อ
ต่อไปเป็น
พูดตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมากค่ะจะได้ของฉัน
คนจีนเยอะ
ของ
ใช่
ปาน
ชุดเดท10 ชุด
ส้นสูงหรือเปล่าของพี่ก้องขอไว้ท้ายๆเลยจ้า
ป่านซื้ออะไรมาครับ บอกได้ไหม
เดี๋ยวก็ออกแล้วของที่ผม
เฮ้ย นี่ซื้อของพี่เบสหรือเปล่า
มาหนึ่ง
ถ่ายรูป
หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง
เออไป
จอยๆนะคะทุกคนเสียงดังนิดนึง
ต่อไปเป็นป่านนะครับ
ของพี่โบ
ของพี่โบ
ของโบซะ
เคน
อาจจะได้ของพี่กองแล้วตอนท้าย
ก็ใส่คนท้ายไงมันขยับ
พี่เกมซื้ออะไรมา
ภาวนาให้ชามด้วยของพี่ก้องนะคะ
มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยใครแกะแล้วมาโชว์หน่อยเร็ว พี่บอลได้อะไรครับผม
แม่ก็ใส่เกงด้วย
เฮ้ย
นี่
ใส่เลย ใส่เลย
มาหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค
จะถ่ายรูปไปกันไม่บอก
พี่เคนจับ
เดี๋ยว
พี่เคนจับนะครับ
แม็ก
อันนี้ก็ ใช้แล้วใช้เรียบร้อยแล้วชุดนอนนะ
ไปแล้วชุดนอนไม่นอนด้วย
อ่ะของปอนของปอนของปอนได้ลายปอนได้ลาย
ทำท่าด้วยเข้ามาทำท่าด้วย
เย้
เย้
ไม่ทำหน้ากล้องสิ
ไม่พี่แล้วมันพอดีเลยนะ
เคนจับแล้วเคนจับแล้ว
ต่อไปพี่เคนนะพี่เคน
แม็กติ
มาถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูปนะหนึ่งสอง
สาม
หนึ่งสอง
โอเค
ไม่ใช่ลูกคู่ลูกหมู่
พี่แม็กจับต่อลูก
ต่อไปนะครับพี่แม็กติ๊กนะครับผม
ของพี่แม็กติ๊กนะครับ
พี่แม็กติ๊กครับผม
ไม่เป็นไร
พี่พานะฮะ
เอ๊
โทษทีนะคะเหมือนเชียร์บอลนิดนึง
ใช่ที่ดีใจเพราะว่าของพี่ก้องยังไม่ออก
ใครซื้อให้แม็กซิสถ่ายรูปนะหนึ่งสองแม่หันหน้ามองพี่นะครับหนึ่งสอง เออ อ่ะมานัท
อันนี้เกินงบปะเนี่ย เกินงบปะเนี่ยนะตาแจ
เฮ้ยอย่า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 
ร้อนแอบมองพี่ก้องพี่ก้อง
เฮ้ยยัง กัน
กันได้ของ
กันได้ของคุณ
ถ่ายรูปกันนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง โอเค
ของดีของดีไหนบอกคุณจะได้ไง
การจับกับพี่ก้องค่ะ
ต่อลูก
แกยัง ชิวนิดนึงฮะเท้าเปล่า
ตื่นเต้นอ่ะ
XL
อีกแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงไม่ใส่รองเท้าเลยเหรอ
จะไปพูดเขาก็ไม่รู้
เออ อุ้ย
โบ
จะบอกว่าขอให้กันแกะเลย
ปีก่อนก็จับได้พี่โบ
กันแกะเลยกัน
ประจานเลยประจานเลย
กันต้องประจานกันต้องประจาน
ดีใจหน่อยดีใจหน่อย
พี่เก้
มาจับเลยจับเลยค่ะ
มาไงนะ อะไรวะ พ่อแม่ของใคร
ของวินเทจไง
อย่าของคนอื่นดูของตัวเองก่อน
อันนี้คือที่มึงซื้อมาเหรอ
โบจับต่อโบจับต่อ พี่กอง
โบอย่าเพิ่ง
ยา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 ย
เบาเบาเบา
ย
ยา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 
แทนอยู่แทนอยู่
พี่สวงเอสครับ
เอส
หนูอยากถือ เอาออกได้
ระวังคัตเตอร์ระวังคัตเตอร์
เอ๊ะหันหน้ามานี่ มานี่ ก็อยู่นี่ หนึ่งสอง
ทุกคนคะ
หนึ่งสอง
จุดนี้ขอให้กล้องซูมลงมาที่
อะเคร
แกะได้ยังกัน
พี่เอ็กจับต่อเลยลูก
อย่าเพิ่ง
โบโบมึงช่วยหน่อย
เอ๊ะยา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 
เผลอ
เอ๊ะยายายา
พี่นุ
อยากนั่งเครื่องบินมา
ฮาร์ด
คืออะไร
การมึงต้องแกะของใน
โบหนีโบหนี
การ
ฮาร์ด
เบาๆนะเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่ของฮาร์ด
ใช่ครับ
ฮาร์ดอีกก็ฮาร์ดอีก
เฮ้ยมึงจะโมโหแล้ว
ฮาร์ดถ่ายรูปนะหนึ่งสอง
ใช่ต้องกรีด
หนึ่งสอง
เดี๋ยวขาดเดี๋ยว
ยังไงอย่างนี้เหรอ
มานี่เดี๋ยวข้างในขาดวาง
พี่นุพี่นุ
เอาลงเลย
ฮาร์ด
เหมือนกันพี่ก็ยังไม่เคยเห็น
คืออะไรอ่ะ
แซม
เป๊ะ
อ้าวได้ของฉันน่ะ
อ้าว อะไรกันจบแล้วจบแล้ว
ปิดไลฟ์แล้ว
จบแล้วเดินนั่งที่เลยนั่งที่
อย่าเพิ่งแกะนะกัน
เหมาะกับผู้ชาย
แกะออกมาแล้วมัน
เอามาเร็วมาจับต่อดิ
ไม่สนุกแล้ว ไม่สนุกแล้ว
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวคอยมันจะแบบ กันมันตัวใหญ่
กันตัวใหญ่นะมึง
กันมันตัวใหญ่
มัน
ใช่มันตัวใหญ่มาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
บ้านยังไงกลับบ้านยังไง
อยากได้อ่ะ
อยากได้
มันลากกลับได้
ไอ้กันไม่ได้เอารถมานะครับพี่
โมมาไม่เป็นไร
ไอโบมันสาบไปแล้วว่าใครที่ไม่ได้เอามาได้ไป
แกเป็ดแพงมาก
อย่าพูด
เราอะใคร
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องจับ
ใส่สว่าง
พี่ก้องได้ของเซฟ
กลัวไม่ดีสำหรับพี่เลย
แก้วเหรอ
ไส้อั่วหรือเปล่า
อ่ะถ่ายรูปครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ให้พี่ก้องแกะดิ
เรียบร้อยครับ
แกกะแกล้งเพื่อนไงแต่มาโดนที่พี่ก้อง
ไม่ห่อไปเลย
เอฟขอบคุณนะ
ผมเอาออกไงเดี๋ยวถ้าได้เปลี่ยนผม
แล้วพี่ก้องได้อะไรคะ
เอฟจับต่อลูก
อะไรอ่ะได้ของกูแน่จริงเหรอได้ของกูแน่
ได้ของพี่สวงแน่
ไม่ไอแก๊งวงให้ได้กันเองให้หมดเลย ขอบคุณนะชอบมาก
คุณเซฟได้ของ
อย่านะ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 
ไม้กี่
ไม่โทรไม่ทีจ้า
ของดี
ไม่ใช่พี่
เซฟเซฟเซฟหนึ่งสอง หนึ่งสอง
แกะเลย
ไม่โทรได้ของไมทีหรอ
ไม่เดี๋ยววันนี้แซมได้ของพี่แน่เพราะปีที่แล้วพี่ได้ของแซม
บาปกรรม
เอา
ไม่บาปกรรม
ใช่เป็นเวรกรรม
กลับบนรถได้
แซมคนคนดี
หนูรู้ว่าของแซมคืออะไรคะ เหลือเยอะอยู่
แซมได้ของ ซวง
เวรกรรมนี่ไงบอกแล้วเวรกรรม น่ารัก
พี่ซวงพี่ซวงถ่ายรูป หนึ่งสอง
เลอะลก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
กูกลัวได้ของกูมากเลย
โอ๊ยเอาของใครก็ได้ที่ไม่ใช่ของวง
ของเล่น
ช็อต feel เลย
โอ้พี่ได้ใช้เลยอ่ะโอ้โห
โอ๊ย
ของดีซวงได้ของโนะ
ของพี่ก้องออกไปแล้วค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เหลือใครยังไม่ได้ ยกมือหน่อย
หนูค่ะ
รวมกันวุ่นวายสุด
โอเค
วุ่นวายจริงๆค่ะวุ่นวายเป็นเรื่องปกติค่ะ
ชีนุได้ของ แม็กกี้ แรงมาก แรงมาก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ลองดู ลองดู
พี่แม็กจับ
ไม่แต่ผมได้ไปแล้ว
ถ้างั้นก็เริ่มใหม่ ใครยังไม่ได้บ้าง
หนู
อภิชา
อาชามเริ่มที่ชามมา
พี่เสื้อแสบตามาก
เจดรอแป๊บนึงนะลูก
เขา
กำลังไลฟ์อยู่เจดมาร่วมจอย
ไม่เป็นไรมา
สวัสดีทักทายผู้คนหน่อย
อะไรนะ
Say hi
Say hi จงผัวแฟน
นี่นี่
เปิดหน้าเลยเปิดหน้าเลย
หล่อมากสวัสดีครับ
มาทำอะไรอ่ะมาปาร์ตี้เหรอ
จ้า
ปาร์ตี้
พี่ก้องอะไรของหน้าอย่างนั้นน่ะ
ได้ของเบส
จะตกแล้ว
ได้ใช้แน่ๆอยากรู้เลยแกะเลยเถอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคทรงแปลกๆเนาะถุง
อ่ะ คุณเบสเหลือใครยังไม่ได้ยกมือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมีสีได้จากหลัง
พีคหมด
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 ใครดีนะ
ของจ้ำไปของจ้ำไปเบส
ตะกร้าน้องนี่
เป๊ะ ได้อะไรอ่ะ
อุ้ยได้แล้วทีเนี่ย
ฉลาม เฮ้ยอยู่ด้วยกัน
พี่แม็กดาบฉลาม
เฮ้ยดาบฉลาม
ของแต่งบ้าน
จับก่อนจ้า
ของแต่งบ้านน่ารัก
ของคุณเบสได้ของ
โอ้โหเห็นสี
บูม แรงมาก
มีนปิงไม่ได้นะ
มีนปิงยังไม่ได้เด้อ
แรงมากมีนปิง
แฟนคลับหูแตกแล้วนะ
meenping ยังไม่ออกเลยอ่ะ
เฮ้ย
บูมได้ของจำ
มีนปิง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 
ทุกคนตอนนี้มีนปิงได้ของกันแล้วกันนะทุกคน
เตรียมแคปนะทุกคนเตรียมแคปนะ
พรหมลิขิต
ถ่ายรูปหน่อย
ตอนนี้นะก็เหลือสองคู่ เข้าชิงนะครับผมก็คือmeenping นะฮะ
แลกกันเอง
เหลือ3 อันใช่ไหมคะ มาจับ3 คน3 คน
เหลือสามแคนดิเดต
จับพร้อมกันเลย
เหมือนล็อกอะครับ
เหมือนล็อกโมงอะคะ
ก่อน
จำจับก่อน ตามแล้วของ
เอาแล้ว
ติ้ง
ไม่ล็อกมงแล้วจ้ะ
ของดีผมพูดเลยของดี ใช้ได้แน่นอน
ถ่ายรูปลืม ลืมหนึ่งสอง
ตอนนี้เหลือของใครบ้างอ่ะ ใครยังไม่ได้จับบ้างอ่ะ
เหลือmeenpingครับผม
ของชามคือจับไปแล้วใช่ป่ะใครได้ของชามอ่ะ
เหลือmeenpingครับ
ผมให้พี่จับแก่เลยได้ปะ
แกะเลย
พี่จับแก่เลย
ก็จะต้องเป็นแกงเนี้ยได้ของชาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
20ล้วน
เงินแบงค์20
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช้ได้จริง
ไอชามจะได้ของตัวเองอะดิ
ไม่ต้องให้มีนกับปิงจับก่อน
เดินปีกับปิง
ได้ของผู้จัดการ
เมื่อกี้ใคร
ก็มีของคนคนละของ
สองคนสุดท้ายนะครับ
ได้ของตัวเอง
อันนั้นให้มีนจับเลย
ของพี่มีน
อามีนก็ได้ของพี่ชาม
เออ
สามคน
นอกรอบ
อุ้ยนอกรอบ
ผมจะบอกก่อนว่ามันมีเทคนิคนิดหน่อยเพราะวันที่แฟนมีต mchoice ครับผมเอาของขวัญที่จะจับกับเพื่อนไปด้วยแล้วตอนที่เอากลับมามันรวมกับของแฟนคลับก็เลยหาไม่เจอตอนก่อนออกก็เลยงั้นเดี๋ยวจะให้ปิงอ่ะตามใจปิงวันหนึ่งวันนี้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ถ่ายรูปคู่เลยคู่กันคู่กัน
หนึ่งสองสาม
น่ากลัวมาก
โอเคจับครบแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รวมกัน
ปิดไลฟ์อวยพร
บอกไหมบอกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเย็น
ก็
อยากนั่ง
เขาเรียกอะไรนะ
เรื่องในปีใหม่
การจับฉลากประจำปีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับของปีนี้นะครับก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะปริมาณคนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับของทางบ้าน mchoice ทุกคนนะครับ ขอให้คนที่ดูอยู่ทุกๆคนนะครับ และคนที่ไม่ได้ดูนะครับ ที่มาดูย้อนหลังก็ขอให้มีความสุขนะครับปิดปีใหม่คริสต์มาสปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ใครเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัย มีความสุขตลอดคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ หวังสิ่งใดได้ตามปรารถนาเลยนะครับ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนด้วยนะครับ ปีหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไดโนเสาร์ไปปิดกล้อง
มา
ไปครับ